มันแพ้เยอะมากตอนช่วง
ครับ
พี เอ็ม เยอะๆ ช่วงเราต้องมานั่งใส่มาสคือหมอบอกให้ไปใช้สเตียรอยด์ถ้ามันระเหยมาก
คือเอาง่ายๆว่าไอ้ตัวบัวหิมะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเป็นลูกหลานคนจีนเราจะรู้ว่าเมื่อก่อนอากงอาม่าเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้ำร้อนลวกอะไรก็เอาบัวหิมะ
น้ำร้อนลวกจะใช้
ทุกอย่าง
มาก่อนทุกอย่าง
แต่บัวหิมะ
รักษา
เลยบัวหิมะ
บัวหิมะซื้อมาจากฮ่องกง
อืม ต้องซื้อ
เลยตอนหลังเนี่ยก็เลยคิดกลับไปว่า เอ๊ะ ตอนนั้นอาม่าให้ใช้บัวหิมะนะ แต่ว่ามันใช้เวลา
อืม
สี่ ปี เพราะว่าทำยังไงให้บัวหิมะไม่มีสเตียรอยด์
อ๋อจริงๆอันนี้คือกล้าพูดเลยนะเมื่อก่อนตัวเองต้องใช้
เดียว
counter brand ที่เป็นนมนมหลังจากนั้นตั้งแต่รู้จักตัวนี้มาตั้งแต่คุณหลุยมาไม่เคยได้ซื้อ
เจอตัวเนี้ย
Thank you.
ตัวนั้นอีกเลยจริงๆ
อืม
คือล้างหน้าเสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออก
อืม
ต้องล้างน้ำเปล่าออกนะ เพราะบางคนเขานึกว่าเป็นแบบว่าเซรั่มทาแล้วก็ทา
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
แล้วปล่อยไว้
ไม่ใช่
ต้องอันนี้เป็นเซรั่ม
ไม่ใช่ใช่
อันนี้
ล้างหน้าเออ
ก็คือเพราะฉะนั้นหนึ่งขวดเนี่ยเอาจริงใช้ได้หลายเดือน
ค่ะ
เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนอ่ะถูกต้องไหมตัวเองใช้อยู่
อืม
อยู่ที่หน้าเล็กหน้าใหญ่
นี้นะ ฮะอ่ะป้าอีกตัวหนึ่งอยากให้ใช้คู่กันคืออะไรคะ
ต้องใช้คู่กันใช่ไหมอันนี้ตัวใหม่นี่ป้าใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอะคะป้าเดอ
ตัวนี้คือ The Cream
หลังจากตรงนี้หลายคนก็มาถามว่าล้างหน้าอยากได้ครีมบัวหิมะ เพราะว่าเขาไปใช้อย่างอื่นแล้วเขาก็แพ้เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
ครับ
ไงคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญของอันนี้เนี่ยมันจะมี patent technology อยู่สองอัน
คืออะไรคะ
อันนึงเนี่ยจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือ Delentigo เพื่อลดเรื่องของฝ้ากระโดยเฉพาะ แล้วก็อีกอันนึงสารสกัดพิเศษจากเกาหลีก็มีสูติบัตรของเขาด้วยนะคะ ชื่อ DERMA-CLERA มันจะ
อ๋อ
เรื่องสิว
combine กับ Snow Lotus ด้วยกันเนี่ยลดความระคายเคือง
ระคายเคือง